โคตรสุดนะพี่น้องโคตรฝีมือโคตรสวยด้วย เอา บรรยากาศแดดๆครับมาชมนะ มาชมเจ้ายักษ์เขียวครับดึงสโลป ตกสา5 ไร่จังหวัดจันทบุรีนะครับกับ Kobelco sk210 LC ครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับนี่ โดยอาจารย์วงนะนี่ ดึงสโลปครับสวยๆครับพี่น้อง พักจากอาจารย์บอยก่อนนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนพี่น้อง กำลังงานกำลังเก็บขุดของขุดสระใหญ่ครับ โอ้โหโคตรสวยเลยพี่น้อง ใหญ่พันปีศาจ ถ้าพูดถึงมีมุมยาวด้วยสวยเลยครับมุมยาวไอ้130เนี่ยนะครับ103เนี่ยนะครับเอาไว้เก็บงานดึงสโลปแบบนี้พี่น้องลึกๆเนี่ยเก็บดินได้ด้วยเนาะ ถ้ามีสวยเลยครับมีใหญ่ก็ดึงสโลป ไป น้องเล็กเก็บงานเนาะโอ้จะได้มุมยาวด้วยสวยเลยครับขุดใส่ใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับ การดึงนะ จบแล้ว ไปดูครับสายใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง จานบอยขี้ครับ ขี้แล้ว โอ้โหสาโคตรลึกนะ อาจารย์ยิงเก็บมาแต่ฝั่งโน้นครับดึงสโลปมาโน่นมาถึงนี่ ฝีมือใช้ได้เลยพี่น้อง ค่อยๆลูบค่อยๆเก็บมา ดู เทคนิคคล้ายๆกันเลยเนี่ยไม่ทำให้ดินแน่นเนี่ยปักลงเหมือนกับจารย์บอยเลย ดูครับความลึกของสระนะ แมคโครถึงพอดีอะ ถึงปลายพอดีปลายบุกี้พอดีอะ ใช้เป็นวิธีการตบเอา แล้วค่อยดึง ใครที่ชื่นชอบตามโคสเมืองนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับงานขุดสระใหญ่เนาะพามาดูเจ้า SK210 ครับ ดึงสโลป นี่ครับสายใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวชมกันนะครับเสร็จจะสวยงามขนาดไหนหินเขาเอาไว้เนาะ ขุดจนชั้นสุดท้ายเจอหินเลยพี่น้องโอ้ เอาโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ